อ่าวิธีการล้างปืนครับ อันนี้แส้แส้ล้างปืนลูกซองของผมเอง เป็นการล้างปืนที่ ง่ายพอสมควรนะครับ ผมใช้ล้างอย่างนี้ตลอดครับลำกล้องใหม่เงา แล้วไอ้ที่พวกขี้ทงขี้เถ้ามันออกมาจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองดูวิธีการทำแล้วกันครับ นี่ เป็นการถ่ายมือเดียว ล้างง่าย นี่มันก็จะ ดำๆหน่อย นี่ครับ นี่ครับขั้นตอน ต่อไปก็ชโลมน้ำมันในผ้านะครับ แล้วก็ นำ ลำกล้องปืนลูกซองที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดมา ก็แค่แย่เข้าไปครับ แล้วก็บิด นะครับ ผ้ามันก็ดำ ลำกล้องก็ ทะลวงไปจนกว่าจะพอใจครับ หลังจากนั้นก็ เอาผ้าสะอาด เปลี่ยน หาผ้าสะอาดมานะครับ แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็แยงลำกล้องไปอีกที ขี้เขม่าก็ไม่ค่อยมีเห็นไหมครับ ดูลำกล้อง นี่ข้างในลำกล้อง ก็จะ เงาเงา นี่ ปึ๊บ เห็นไหมครับมันก็ หมดแหละพวก เศษดินปงดินปืน ไม่มี นอกนั้นเราก็มาเก็บงานแล้วนะครับ เป็นวิทยาทานความรู้นิดๆหน่อยๆครับ เนี่ย
ทำทำได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์
แค่นี้แหละครับ นอกนั้นก็เก็บงานเอา